การละครั้งหนึ่งในเมืองแห่งนี้มีคุณตาเป็นช่างทำว่าวมีฝีมือเยี่ยมที่มีจิตใจดี ในเมืองนี้เขานิยมเล่นว่าวเป็นกีฬาหลัก เช้าวันนี้คุณตาเดินเข้าไปในป่าเพื่อจะไปตัดไม้ไผ่มาทำคันว่าวเหมือนเช่นเคยเดินไปสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องจึงเดินตามเสียงไปแล้วก็ได้เจอกับทารกน้อยเพศชายหน้าตาน่ารักคุณตามองซ้ายมองขวาก็ไม่เจอผู้ใดเขารออยู่นานจนพลบค่ำถึงได้แน่ใจว่าเจ้าเด็กทารกคนนี้น่าจะถูกนำมาทิ้งแน่ๆคุณตาผู้มีจิตใจดีสงสารเจ้าทารกน้อยเขาเลยพาเด็กทารกมาเลี้ยงไว้ที่บ้านด้วยและตั้งใจจะเลี้ยงเด็กทารกคนนี้ให้เติบใหญ่เป็นคนดีโดยตั้งชื่อให้ว่าชานนท์เจ้าหนูตาจะเป็นคนเลี้ยงดูเจ้าหนูเองนะตาจะตั้งชื่อให้เจ้าว่า ชานนท์ ชอบไหม <laughs> ก็ต้องชอบสินะเจ้ายิ้มหัวเราะนี่ เจ้าต้องชอบแน่ๆคุณตาพูดกับชานนท์เด็กน้อยที่ไร้เดียงสาคงจะไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณตาพูดคุยได้แต่ยิ้มอ้อแอ้อ้อแอ้ส่งเสียงเล็กๆน้อยๆตามประสาเด็กทารก เมื่อเวลาผ่านไปได้8 ปีเด็กทารกคนนั้นได้เติบโตมาเป็นเด็กน้อยอารมณ์ดีเป็นที่รักของคนในระแวกนั้นเช่นกันกับคุณตาที่ได้แก่ชราลงไปตามกาลเวลาแต่ชานนท์ก็ยังแอบเสียใจที่เขาไม่มีโอกาสได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แต่เขาก็ยังรู้สึกดีใจไม่น้อยที่เขายังมีคุณตาผู้คอยเฝ้าห่วงใยเขาอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ชานนท์รักคุณตามากและแน่นอนคุณตาก็ทั้งรักและเอ็นดูชานนท์ด้วยเช่นกันชานนท์มักจะเฝ้ามองคุณตาในขณะที่ท่านกำลังลงมือทำว่าวด้วยความตั้งอกตั้งใจเมื่อชานนท์เห็นคุณตาทำว่าวอยู่บ่อยๆและชานนท์ก็อยากจะแบ่งเบาภาระท่านให้ได้บ้างจึงนึกอยากจะทำว่าวขึ้นมาบ้างแล้วสิ ด้วยเหตุนี้ชานนท์จึงเริ่มต้นฝึกทำว่าวโดยเขามักจะขอให้คุณตาช่วยสอนวิธีการทำว่าวให้กับเขาด้วย
คุณตาครับคุณตา ชานนท์อยากลองทำว่าวบ้างครับ จะได้ไหมครับคุณตา
เจ้าหนูอยากลองทำว่าวหรือได้สิได้หมดเลยหลานตา <laughs> ว่าวคันแรกของชานนท์เสร็จสมบูรณ์ขึ้นในวันที่ชานนท์มีอายุ8 ขวบชานนท์ภูมิใจในผลงานการทำว่าวของเขามากและเมื่อชานนท์อายุ14 ขวบชานนท์ได้กลายเป็นช่างทำว่าวที่มีฝีมือการทำว่าวรวมไปถึงการเล่นว่าวของเขาก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นเดียวกับคุณตา
คุณตาครับว่าวของชานนท์ทำสำเร็จแล้วนะครับคุณตา เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ ใช้ได้ไหมครับ
ไหนไหน นะลองมาให้ตาดูหน่อยสิ โอ้ เจ้าหนูทำออกมาได้สวยมากๆเลย โอ้ อยู่มาวันหนึ่ง คุณตาล้มป่วยด้วยอาการที่แปลกประหลาด คุณหมอที่อยู่ในเมืองหรือนอกเมืองต่างพากันหนักใจกับโรคนี้ เพราะอาการป่วยของคุณตาหนักเกินไปกว่าหมอในเมืองนี้จะรับมือได้ เกินกว่าที่พวกเขาจะช่วยเยียวยา คุณหมอท่านหนึ่งได้บอกกับชานนท์ว่า หากได้หมอที่เก่งกว่านี้ อย่างเช่นหมอหลวงของพระราชามาช่วยในการรักษา คุณตาก็จะหายป่วยได้ไม่ยากนัก ชานนท์รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ที่เขาไม่อาจจะช่วยคุณตาให้หายจากโรคประหลาดนี้ได้ ใครๆก็รู้ดีว่าหมอหลวงคือหมอของพระราชา ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่หมอหลวงจะมารักษาคุณตา แต่โชคยังเข้าข้างคุณตาและชานนท์วันนี้ทหารของพระราชาได้เดินมาปิดประกาศ หาผู้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาเล่นว่าวประจำปี ในอีก3วันข้างหน้า โดยแบ่งออกเป็น2รอบ และ2วันตามกติกาการคัดเลือก โดยกติกานี้ทางพระราชวังจะเป็นผู้กำหนด และยังได้ประกาศอีกว่า พระราชาจะทรงมอบรางวัลให้ผู้ที่ชนะสามารถขออะไรก็ได้ ตามใจปรารถนา ชานนท์เขารู้ดีว่าเขาต้องการจะขออะไรจากพระราชา ชานนท์จึงไม่รอช้า รีบสมัครเข้าร่วมการแข่งขันอย่างไม่ลังเล ผู้คนต่างพากันหัวเราะเยาะเมื่อเห็นเด็กน้อยอย่างชานนท์แบกหามว่าวคันใหญ่ยักษ์เข้ามาสมัครร่วมแข่งขัน ด้วยความที่มีผู้สมัครเข้าแข่งขันอยู่ก่อนแล้วเพียงแค่4คน คือชายหนุ่มผู้เกิดในตระกูลร่ำรวย นักรบที่ร่างกายกำยำ และองค์ชายจากเมืองอื่นๆ ลูกชายขุนน้ำขุนนางที่ชอบอวดเบ่ง ดังนั้นพวกขุนนางจึงยินยอมให้ชานนท์เข้าร่วมการแข่งขันได้ หวังให้ชานนท์กลายเป็นตัวตลกขบขัน และสร้างสีสันให้กับงานเพียงเท่านั้น และจัดให้ชานนท์อยู่ในลำดับสุดท้าย เมื่อเวลาการแข่งขันมาถึงเหล่าทหารของพระราชาพากันแจกเชือกว่าวให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง5คน เชือกนี้จะมีเครื่องหมายวัดระยะความสูงของว่าวอยู่ในเชือก แล้วผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็มีโอกาสปล่อยว่าวให้ขึ้นติดลมบน และปล่อยให้ว่าวนั้นสูงที่สุด หรือต้องไม่ต่ำกว่า 250 เมตร ถ้าทำได้ตามเกณฑ์นี้จะผ่านเข้ารอบต่อไป แต่ต้องใช้เวลาใน 5 นาทีเท่านั้น เชือกน่ะได้ครบทุกคนแล้ว ก็รอตามคำสั่งที่จะเรียกชื่อนะ คนแรกชายหนุ่มผู้ที่เกิดในตระกูลร่ำรวย เริ่มแข่งขันได้ คนแรกที่ปล่อยว่าวก็คือชายหนุ่มผู้เกิดในตระกูลร่ำรวย ชายหนุ่มคนนี้ได้ปล่อยว่าวตกค้างไปที่ต้นไม้ ซึ่งอยู่ห่างออกไปไกลถึง 100 เมตร ส่วนนักรบที่ร่างกายกำยำนั้น เขาตั้งใจอวดฝีมือด้วยการปล่อยว่าวไปในทิศทางแม่น้ำและได้ตกลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย ห่างออกไปวัดได้ 150 เมตร แต่ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือฝีมือการปล่อยว่าวขององค์ชายเมืองอื่น เพราะเขาสามารถปล่อยว่าวข้ามแม่น้ำไปตกยังอีกฝั่งของแม่น้ำซึ่งเมื่อวัดระยะทางแล้วไปได้ไกลถึง 240 เมตรเลยทีเดียว และลูกชายขุนน้ำขุนนางที่ชอบอวดเบงก็ผ่านเข้าเกณฑ์ไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะระยะความสูงว่าวนั้นวัดได้ 250 เมตร เขาเป็นผู้ที่ปล่อยว่าวได้ไกลที่สุดกว่าผู้แข่งขันที่ผ่านมา และแล้วโอกาสในการปล่อยว่าวของชานนท์ก็มาถึง ผู้คนต่างพากันหัวเราะขบขัน เมื่อได้เห็นเด็กน้อยแบกหามว่าวคันใหญ่ยักษ์เข้ามาตั้งท่าเตรียมพร้อมที่จุดเริ่มต้น และเมื่อทหารให้สัญญาณการปล่อยว่าว ชานนท์ก็ได้ตั้งสมาธิ เขานึกถึงคำสอนของคุณตา และค่อยๆทำการวิ่งให้ว่าวตั้งฉากอย่างช้าๆ จากนั้นพอว่าวตั้งฉากได้องศา ชานนท์ก็ไม่รอช้า เขาวิ่งอย่างเร็ว และเป็นจังหวะให้เร็วที่สุด และเลือกวิ่งสวนทางกับลม จนตัวว่าวค่อยทะยานขึ้นบนฟ้า พอว่าวติดลม ชานนท์ก็เริ่มคลายเชือกออก ส่งให้ว่าวของชานนท์ขึ้นสูงได้ตามเกณฑ์และทันเวลา ผ่านเข้ารอบตามลูกชายขุนน้ำขุนนางที่ชอบอวดเบงที่เข้ารอบไปก่อนหน้านั้นแล้ว จบไปแล้วกับการแข่งขันกีฬาว่าวรอบแรกของวันนี้ และรอบที่สองก็จะเริ่มต้นในรุ่งเช้าวันใหม่ ผู้คนเหล่านั้นต่างพากันพูดว่า ชานนท์ก็แค่บังเอิญได้ผ่านเข้ารอบ ไม่ใช่ความสามารถอะไร เพราะคนส่วนใหญ่ในเมืองต่างก็รู้ว่า ชานนท์เป็นเพียงหลานช่างทำว่าวในเมืองนี้เท่านั้นเอง การแข่งขันรอบแรกและวันแรกมีผู้เข้ารอบทั้งหมด2คน ได้แก่ลูกชายขุนนางและเด็กชานนท์หลังจากที่ได้ผ่านเข้ารอบแรก ชานนท์ดีใจมาก เพราะความหวังของเขาเริ่มใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว เขาจึงไม่รอช้า รีบกลับบ้านเพื่อจะบอกข่าวดีนี้ให้กับคุณตาได้รับรู้ว่าเขาได้เข้ารอบแล้วนะ และพรุ่งนี้เขาจะคว้าชัยชนะ เพื่อจะได้ขอสิ่งที่เขาปรารถนาต่อหน้าพระราชา
คุณตาครับ วันนี้ชานนท์ได้ผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับคุณตา
ชานนท์กลับบ้านบอกข่าวดีกับคุณตาที่นอนหลับไหล เพราะไม่สบาย และเช้าวันต่อมา ณสนามการแข่งขันกีฬาเล่นว่าวกฎกติกามีเพิ่มจากรอบแรกยากขึ้น ทหารของพระราชาอ่านกติกาการแข่งขันวันนี้ ข้อแรกให้ผู้เข้าแข่งขันเลือกไม้ไผ่ที่อยู่ตรงหน้ามาทำคันว่าวผู้เข้าแข่งขันจะเหลาไม้ไผ่ต้องคำนวณน้ำหนักให้ดี ไม่ให้เบาจนต้านลมไม่อยู่และหักง่าย หรือไม่ให้หนักจนตัวว่าวลอยไม่ขึ้น ข้อที่ 2 เลือกชนิดและความหนาของกระดาษ ต้องเลือกให้เหมาะ เพราะต้องคำนวณความสูง ถ้าเลือกบางเกินไปก็ต้านลมไม่อยู่ เพราะอากาศที่อยู่ข้างบนจะแรงกว่า หรือเลือกกระดาษที่หนาเกินไป ก็จะไม่ได้องศาของว่าว และข้อที่ 3 หางว่าวในส่วนที่ทำให้ว่าวลอยได้อย่างสมดุลที่สุด แต่สิ่งที่ยากคือผู้เข้าแข่งขันจะไม่สามารถเลือกหางเองได้ จะต้องจับฉลาก จับได้อะไรก็ต้องใช้สิ่งนั้นทำเป็นหางว่าว โดยมีให้เลือก 3 อย่าง 1. ผ้า 2. กระดาษ 3. ไม้ โดยคนที่จับฉลากเป็นคนแรกก็คือลูกชายขุนนาง จับได้ผ้า ถือว่าดีที่สุดในของ3อย่างนี้ เพราะผ้านั้นมีน้ำหนักที่พอดีไม่เบาหรือหนักเกินไป ส่วนของชานนท์จับได้ไม้ สิ่งที่แย่ที่สุด เพราะไม้จะไม่ให้ความพริ้วไหว แต่ด้วยความที่เฉลียวฉลาด ชานนท์จึงหักกิ่งเป็นชิ้นเท่าฝ่ามือ ใช้ด้ายผูกต่อกัน จนทำให้กิ่งไม้มีความพริ้วไหว
นึกออกแล้ว เราต้องหักกิ่งไม้ ใช้ด้ายผูกต่อกัน
ข้อสุดท้ายผู้เข้าแข่งขันปล่อยว่าวให้ขึ้นติดลมบนและปล่อยให้ว่าวนั้นสูงขึ้นต้องไม่ต่ำกว่า 280 เมตร และองศาตั้งฉากก็ต้องไม่ต่ำกว่า 65 องศา อุปกรณ์การทำว่าวได้วางอยู่ตรงหน้าของผู้เข้าแข่งขันแล้ว มีเวลา 90 นาที หลังจากนั้นว่าวต้องลอยติดลมบนใน 10 นาที เวลาของผู้เข้าแข่งขันมาถึง และแล้วว่าวของทั้งคู่ทำสำเร็จ เตรียมปล่อยว่าวลอยสู่ฟ้า รอบนี้คือรอบสุดท้ายนะ ผู้เข้าแข่งขันเริ่มแข่งขันได้ หลังจากนั้นผู้เข้าแข่งขันก็เริ่มทำว่าวของตัวเอง ผู้คนต่างพากันตกตะลึงจนพูดไม่ออก ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่า เด็กตัวเล็กๆ คนนี้ยังชานนท์จะสามารถทำว่าวและปล่อยได้สูงถึงเพียงนี้ และเมื่อทหารได้เดินเข้ามาวัดความสูง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะว่าวที่ชานนท์ปล่อยออกไป สูงจนแทบจะมองไม่เห็น แต่เชือกบอกความสูงได้ไม่ถึงเกณฑ์ จะเป็นไปได้อย่างไร พระราชาผู้ทรงยุติธรรมได้มาชมการแข่งขันโดยตลอด พระราชาเองก็สงสัยว่าเพราะเหตุใดว่าวของเด็กน้อยจึงวัดความยาวได้ไม่ถึงเกณฑ์ ดังนั้นก่อนที่พระองค์จะทำการประกาศตัวผู้ชนะ พระองค์จึงสั่งให้ทหารลองวัดความยาวของเชือกใหม่ โดยการดึงว่าวลง แล้วนำเชือกมาวัดระยะความยาว เมื่อทหารลงมือวัดความยาวของเชือก โดยเริ่มวัดจากจุดตั้งต้น ตรงมือชานนท์จับเชือกไปถึงเชือกที่ผูกติดกับว่าวผลที่เกิดขึ้นก็คือ ทหารต้องเดินสายวัด ยาวได้ 320 เมตร เพราะเชือกของชานนท์ถูกสลับไม่ใช่เชือกที่ทางพระราชวังเตรียมไว้ให้ ตัวเลขจึงคลาดเคลื่อนเยอะ แต่นั่นก็หมายความว่าเชือกว่าวของชานนท์พุ่งทะยานได้ไกลที่สุด ซึ่งลูกชายของขุนนางที่ชอบอวดเบ่งใหญ่ทำได้แค่ 270 เมตรเท่านั้น ในที่สุดก็ได้เป็นผู้ชนะ และเมื่อพระราชาทรงถามว่าชานนท์ต้องการอะไรเป็นรางวัลสำหรับชัยชนะในครั้งนี้ ชานนท์จึงรีบตอบพระราชาด้วยความมุ่งมั่นว่า สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าต้องการ คือเขาอยากขอยืมตัวหมอหลวงให้ช่วยรักษาอาการป่วยของคุณตาผู้เป็นที่รักของเขา ให้หายจากโรคป่วยแปลกประหลาดอยู่ พระราชาทรงชื่นชมในความสามารถและความกตัญญูของชานนท์เป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นหลังจากที่หมอหลวงทำการรักษาคุณตาจนหายป่วยแล้ว พระราชาจึงได้รับชานนท์มาเป็นทหารเอก และอนุญาตให้คุณตาเข้ามารักษาตัวต่ออยู่ในพระราชวัง